ครับก็ มีของมาส่งครับวันนี้ เดี๋ยวแกะดูข้างในเป็นอะไรนะครับมีลูกค้าส่งนาฬิกามาให้ซ่อม นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแกะดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรอยู่ นะครับ สวัสดีครับ บ่าวติคนเดิมมาแล้วนะครับวันนี้มา มาทำ Review ครับวันนี้มีลูกค้าส่ง ส่งงานแม่ซ่อมนะครับ รู้สึกจะเป็นนาฬิกานะฮะลูกค้าโทรมาบอก ส่งมาให้ซ่อมนะครับว่าอาการเป็นยังไงเดี๋ยวแกะกล่องดูนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาอะไรนะครับ แกะดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ เป็นนาฬิกาครับลูกค้าส่งมา จาก ต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูข้างในเป็นนาฬิกาอะไรนะครับ นี่ฮะข้างในเป็นอย่างนี้นะครับเทออกมานะครับ เอ่อข้างในเป็นอะไร นะฮะเดี๋ยวแกะดู นี่ครับ เปิดฝา ครับ
แต่ว่าด้าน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 ข้างกล่อง
นี่ครับนาฬิกา เรือนดำนะฮะยี่ห้อ Armani นะครับยี่ห้อ Armani ลูกค้าบอกอาการข้างในตัวนกหลุดนะครับ เนี่ยมันมีโลโก้ของนก หลุดกลิ้งอยู่ข้างในนะครับอาการเป็นอย่างนี้ นาฬิกาตอนนี้ก็เข็มวิยังวิ่งอยู่นะครับ อาการวิ่งปกติแต่ว่า โลโก้นกหลุดเดี๋ยวต้องแกะใส่นะครับเดี๋ยวก็จะส่งกลับไปให้ลูกค้านะฮะเดี๋ยวเรามาแกะนาฬิกา Armani ตัวนี้กันนะฮะเพื่อนๆแล้วก็ใส่นกให้ลูกค้าแล้วส่งกลับให้ลูกค้านะครับวิธีการแกะยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นาฬิกา Armani เรือนนี้เป็นเรือน เรือนสเตนเลสลงยาสีดำนะฮะแล้วก็สายเป็น สายยางครับ เข็มมีหกเข็มนะฮะมีเข็มทั้งหมดหกเข็มมีวันที่ นะฮะเดี๋ยวมาแกะกันนะครับ ฝาหลังเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงถึงแกะได้ ตัวนี้เป็นฝางัดนะครับไม่มีเกลียวเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมใบมีด บางๆนะฮะแข็งเป็นสเตนเลส หาร่องงัดครับแล้วก็มางัดกันนะครับ อ่างัดออกแล้วนะครับ ค่อนข้างจะแข็งหน่อยนะฮะ ฝาออกแล้ว เครื่องตัวนี้เป็นของแท้ญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้ นะครับข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ข้างในเครื่อง เดี๋ยวเรามาแกะวิธีการแกะเราต้องดูก่อนนะครับ การแกะเครื่องตัวนี้นะครับ นะฮะเครื่อง เจ เอส สองห้า นะฮะของ Japan แท้นะครับ วิธีการแกะเครื่องไม่ใช่อยู่ๆเราก็ไม่จะรื้อเครื่องได้นะฮะมันมีขั้นตอนนะฮะ การแกะเครื่องเราต้องถอดเม็ดมะยมออกนะครับเม็ดมะยมตัวนี้วิธีการแกะดู ว่าแกะยังไง อย่าลืมที่ผมเคยบอกว่าการถอดเม็ดมะยมมันจะมีเขียนว่าพุทธ ให้เราจิ้มก็มีลูกศรชี้นะฮะให้เราจิ้มตรงนั้นลงไป หาเหล็กแหลมๆนะฮะจิ้ม จิ้มแล้วก็ถอดเม็ดมะยมเห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยครับถอดเม็ดมะยมแล้วต่อไปเราก็ถอดตัวล็อกเครื่องออก เรียบร้อยเทเลยครับ นี่ฮะเห็นไหมเพื่อนๆโลโก้นกหลุดนะครับเราก็มาใส่คืนให้กับลูกค้า การใส่คืนมันจะมีปุ่มให้ปักลงไปนะฮะปุ่มเล็กๆสองรูเนี่ยฮะ ส่วนโลโก้ก็จะมีเงี้ยงออกมานิดนึง เดี๋ยวเรามาใส่คืนแต่ว่าเราต้องใช้กล้องนะฮะตอนนี้รูเล็กมากเดี๋ยวมาใส่คืนกัน
มาใส่โลโก้นกคืนลงไปนะฮะ เดี๋ยวต้องดูว่าใส่แล้วจะอยู่ไหมถ้าไม่อยู่เราต้องใส่กาวนะครับ ใส่โลโก้นก ครับผม รูเล็กครับ เดี๋ยวนะขอปักนิดนึงลูกค้าครับ
ทำอะไรครับพี่
เอาของครับพี่ไอ้ สีฟ้าใช่ไหมครับ
เนี่ยฮะ
ครับ
อ๋อ อ่ะมาต่อครับพอดีลูกค้ามาเอางาน ใส่นกกันครับเพื่อนๆมาใส่นกกัน
ครับผม
เรียนทางรีโมทครับ
ได้ครับเดี๋ยวนะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอใส่นี่ครับ ขอกั้นรายการดีนะครับ
แป๊บหนึ่ง ครับผม เปลี่ยนฐานรีโมทนะครับ
ครับเท่าไหร่พี่
แต่ต้องแกะดูว่าฐานอะไรนะครับ
ผมยืนรอได้เลยพี่
ได้เลยครับเดี๋ยวผมทำให้เลย ตอนนี้เปลี่ยนฐานรีโมทต่อนะครับพอดีลูกค้าเข้า ฐานรีโมทแกะน็อตสามตัว เอ่อรีโมทพี่โดนน้ำเปล่าครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เขาฝากมา
มีสนิมนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนฐานรีโมทฐานตัวนี้นะครับ ฐาน ยี่สิบเจ็ด เอ นะฮะ เดี๋ยวต่อญี่ปุ่นหน่อย เดี๋ยวฐานเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตาลตัวนี้ก้อนแปดสิบบาทนะครับ เอาตาล ยี่สิบเจ็ด เอ ใส่ครับให้ลูกค้าคืนเลย ตัวนี้เปลี่ยนรีโมท อ่าไฟขึ้นแสดงว่าใช้ได้นะครับ เรียบร้อย ใส่น็อตคืน กดดูไฟขึ้นครับผมแปดสิบบาทครับ
ครับ
พี่ไม่มีย่อยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยพี่
โอนได้ไหมครับ
ไม่มี <laughs> ขอให้ขอให้แบงค์ใหญ่มาเลยอะ
เออเหรอผมพอดีผมไม่ได้แลกตังค์ที
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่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 แป๊บนึง
เนี่ยฮะ
โอเคมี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 
ขอบคุณครับโทษทีผมผมยังไม่ได้ไปแลกตังค์ที <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
โอเคเรามาต่อ มาใส่นกกันต่อครับ
จะใส่แล้วก็มีลูกค้าอื่นเข้ามากั้นนะ เดี๋ยวใส่นกต่อ โลโก้นกนิดเดียวแต่ว่านะครับ รูมันเล็กครับ มันไม่ได้ง่าย ดีดูเหมือนงานง่ายนะฮะ แต่รูรูที่เราปักลงไปมันรูเล็ก ทำไป ลูกค้าเข้าสองครั้งติดเลยครับ ใช้มือช่วย ตอนนี้ลงแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะอยู่ไหม
อืม ตอนนี้นก อยู่กับที่แล้วฮะตอนนี้นกเข้าที่แล้วก็ดูใส่ลงมาเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวลองใช้มือเขย่าดูนะครับ เขย่าเขย่าแบบนี้ถ้าไม่หลุดก็ถือว่าอยู่ครับ ผมไม่อยากใส่กาวก็เพราะว่าเดี๋ยวมันเลอะเทอะหน้าปัด เขย่าแบบนี้ไม่หลุดก็โอเคผ่าน เดี๋ยวเรามาเช็ดกระจกลูกค้าหน่อยเพราะลูกค้ารู้สึกกระจกจะมีฝ้า อืม ครับ เข็มโลโก้หลุดนะครับ โลโก้หลุด ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดมาให้ทำนะครับก็ดูจากใน YouTube ไปแหละหรือว่าดูทางช่องเฟซผมนะฮะ เขาก็ส่งมาให้ ผมก็ถ่ายคลิปให้เขาดูไว้เรียบร้อยนะครับ เช็ดกระจกก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกเนี่ยมีรอยอยู่นิดนึงนะครับเป็นรอยเดิมมานะฮะมีรอยรอยอยู่นิดนึงตรงนี้นะครับ มีรอยอยู่นิดนึงไม่รู้ไปโดนอะไรขูดมานะฮะ ตอนนี้ผมใส่เข็มเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนกระยอมนิดหน่อยนิดหน่อยไม่หลุดแล้วตอนนี้เราก็ประกอบ เราประกอบในในการเรือนนี้เข้าที่ฮะถอดยังไงประกอบอย่างนั้นนะครับ ขั้นตอนการประกอบเราไม่ต้องกดอะไรนะครับเราก็เอาเม็ดมะยมเนี่ย ยัดเข้าไปได้เลยนะฮะ เม็ดมะยมยัดเข้าไปได้เลย ดันเข้าไปปกตินะฮะเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตัวล็อกเครื่อง ขั้นตอนประกอบกลับมันไม่มีอะไรแต่ตอนถอดยุ่งยากครับ นี่ของญี่ปุ่นนะลูกค้าหน่อยนะครับ เสร็จครับใส่โลโก้ น่าจะไม่หลุดแล้วแหละ ไปยาวดู เพื่อความชัวร์นะครับเพราะอะไรเพราะลูกค้าอยู่ไกลครับผมต้อง ทำทุกเขย่าดูว่าหลุดไหม ไม่หลุดครับ ไม่หลุดอย่างนี้เราก็ประกอบคืน เรียบร้อยครับผมเพื่อนๆ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนเข้ามาติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้ นาฬิกา Armani เข็มหลุดโลโก้ตัวหนังสือเนี่ยหลุดนะครับเราลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดมาทำให้ผมซ่อมให้นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ Armani เรือนดำนะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับจุ๊บๆ